สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2568 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับผม มื้อนี้พาเดินทางครับมาหาพ่อใหญ่ยาวพี่น้อง นะครับ เซียนของแท้ นะครับงวดที่ผ่านมาครับเด่นให้ 7 นะครับจับคู่เด่นหลัก 7 ตัวเด่นพอคนว่าจับคู่ให้ 78 นะครับมาตัวกลับมา 87ท่านผู้ชม นะพอเพิ่นกระยำว่าให้กลับตัวด้วย นะครับถือว่ากลับมาเดินดีนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแดดร้อนพี่น้องนะครับใกล้จะสงกรานต์บ้านเฮาแล้ว นะครับแดดร้อนนะครับผม อยู่หน้าบ้านพอยังยาวพี่น้อง นะครับเอาเข้าไปรับชม รับฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับผมเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามักเฮาชอบก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักก็เบิ่งซื่อๆคือบ่าวเฒ่าวา นะครับมีงวดเข้างวดหลุด นะครับงวดเข้าเฮากะ ชื่นชม นะครับ งวดบ่เข้ากะให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนพี่น้อง <laughs> เป็นสูตรคำนวณเอานะครับเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกัน นะครับผม พ่อเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นละ นะครับ หลบแดดพี่น้องแดดฮ้อนบ้านเฮา พ่อเพิ่นก็คุยอยู่นี่ละ
เดี๋ยว
บริสารติบเขาบ่เนาะมันได้ขึ้นพ่อ
หมูกับสามตัวนะ
นี่หรือเฮ็ดไว้หลายแล้วบ่พ่อติบเอ
จ้า
ก็พอได้นั่นละ
กาดฮ้อนบ่พ่อ
ฮ้อนไหม
แล้วเราบ่ติบเขาได้จังไดมื้อนี้คือบ่เห็นสาร หรือสต็อกไว้หลายแล้ว
นี่ เขาก็แล้วเนี่ยเขาก็พยาบาลมากมา
<laughs> เออ
นี่
ก็เลยเสียเวลากันก่อน
นี่ผมนั่น
เอา
บ่พ่อ
ให้พ่อเพิ่นกินน้ำก่อนท่านผู้ชม อากาศร้อน
มันฮ้อนมันฮ้อน
อ่า
น้ำก้นทอจังบอกกันมันจั
เออ จังเอาลื่น
งเสียงใส
เออ ลื่นข้อชุ่มข้อก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีหวัดดี
สวัสดีอ้าว บ่าวเฒ่ากับบ่โชคบ่หมานดอกพ่อเอ้ยพ่อก็ให้แม่นอยู่แต่ก็มีน้ำใจ
เนาะ ฮะ เออขอบคุณหลายๆขอบคุณหนุนส่งเด้อ
เล็กๆน้อยๆพ่อ ขอบคุณครับพ่อ เออเอานะครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องนะครับ พ่อให้ผู้เฒ่าเฮาเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> บ่หมานพี่น้องบ่หมาน
โอ้ยก็บ่มาคือกันน่ะ
พ่อให้ถูกอยู่กะหังบ่ได้น้ำพ่อเพิ่นท่านผู้ชมนี่นะครับ พ่อยาวๆพี่น้องกลับมาเดินดีแล้วหลุดแค่งวดเดียวหรือสองงวดพ่อ
สองตัว
หลุดสองงวด
อืม
นะครับตอนเล็กเด่นก็เดินดี งวดที่ผ่านมา พอว่า7กับ2เด่นซ้ำกันเด้อ นะเห็นไหมครับกลับตัวด้วย นะพอให้7กับ2เด่นทั้ง2หลัก78 79 70หลัก2 2 4 2 5 2 6มา78มา87กลับตัวด้วยเอาพอหันหน้าต้องพี่ดูพ่อ
แต่ว่าก็อยากให้กลับนาแต่ละเที่ยวเฮาบ่ได้อันนั้นปานใดบ่เก่งปานใด
เออ อ่า โอ้
อืม
ก็ถือว่าเด่นเด่นดีด้วยพ่อ
ก็เดินก็เป็นหยังมันบ่ขาดแต่เจ้าของก็ยังบ่ายบ่ถืออยู่เจ้าของก็บ่ายบ่ถืออยู่ก็ยังบ่ายบ่ถืออยู่เจ้าของก็ได้
จับคู่ จับคู่นี่ก็ถือว่าแม่นแล้ว <laughs>
โอ้ยจะมันดวงเนาะ
เอางวดนี้พ่อหาได้โชคอีกแต่ว่าพ่อเพิ่นจับให้แม่นอยู่เด้
ดวงดวง
พ่ออันว่าถามาคือหลัก7คือ78 79 70เท่านั้น
อืม
แต่ว่าถามาหลัก2นี่บ่ได้แม่น28 29 20นี่พออันว่า
อืม
ถามา2จะเป็น24 25 26โอ้มันขันเป็น3นี่กะโอ้
อืม
36พุ่นแล้วนะพ่อ
แม่นอยู่ <laughs> เป๊ะโลดนะกัน36แต่ว่าก็อย่ามัน
เอาพ่อยังหันมาพี่มายืมให้ผมด้วยพ่อหันมาทั้งพี่พ่อ
ก็ถือว่ายังไคอยู่ ยังไคอยู่ยังไคอยู่
โซ่ FC คนก่อนหันมาพี่
อืม
เออ เออ
<laughs> ยังสิพ่อนั่นจักหน่อยอยู่
แม่นแล้วบัดนี่ เอางวดนี้ว่าจังได้ละพ่อ
งวดนี้ก็สิ คือกันนี่ละ
อ่า
อันเขาแต่ว่าก็สิบ่จับใส่กันนะจับเบ็ดแถว
อ่า
อันเดิมๆเฮานี่ล่ะ
ครับ
มันสิมีอยู่1กับ6รอบ
เด่น1กับ6บ่งวดนี่
1กับ6
ถ้าวิ่งถ้าเลขเด่นเด่น1กับ6
6 1กับ6
6จะมาอีกที่พ่องวดนี่
ห่วยมันก็บ่แน่แล้วล่ะ
อ่า
หามันมาเพราะว่าเฮามันเล่นสองข้านเด้
อ่า อืม
บ่คือแต่สมัยก่อนๆก็เล่นตาท้ายอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
ซุมื้อนี่มันเล่นสองข้านทั้งล่างทั้งบน
ครับ อืม
มันก็เล่นมาโดนนั่นล่ะตั้งแต่สมัยโดนนั่นล่ะ
เลขเด่นงวดนี้1กับ6
1กับ6
ท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่ง1กับ6เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
แต่ว่ามันสิเป็นจังไดเท่าละรอบนี้ก็ได้
เอาบ่มันจะ
เออก็คือเก่าละมันเฮาก็ มันก็เที่ยวเตะเฮาก็ตื่น
ถ้าได้มาแล้วมัน มาติดอยู่ที่พ่อ
ก็จังว่า
อ่า
เฮาสังเกตไปนี่ละคอยเบิ่งไป
อืม อืม
หามันเข้าไป มันก็จะไปเรื่อยๆดอก
อันจะเข้าไปเงี้ยวๆดิพ่อ
เงาๆ
ขันว่าเขาเงี้ยวๆกัน
ก็เท่ากัน
อ่า นะถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งมันจะเข้าเงี้ยวๆบ่
แต่ว่าก็เฮาก็ต้องเฮา เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆชอบเบิ่งไป
อืม อ่า 1กับ6
1กับ 6
จับคู่ตัวใดละพ่อฐานหนึ่งเนี่ย
1ก็ บ่มักดอกคันบ่มักแต่ว่าเฮาสิเอาแบบเก่า
อืม
1 2 1 3 1 4
1 2 1 3 1 4 ถ้าหนึ่งนะ
เนี่ย เนี่ย
ถ้าหกได้บาทเนี่ย
6กะ68 69 60
68 69 60บ่แม่น61 62 63มันบ่
บ่
อืม
เอา
อ่า
ตัวเดิมเฮานี่
อ่า
เฮ็ดคือสูตรเดิมนี้เฮานี่มา
อ่าคือว่า สองหลักนี่จะจับบ่คือกัน
สูตรนี้ บ่จับบ่คือกัน
อ่า
แม่นว่าจังได๋ก็ตามแต่ว่ากลับคือเก่านั่นล่ะเฮาก็กลับเอา
กลับคือเก่า
มันบ่คือ
โอ้แต่ว่า สูตรของพองวันที่แล้วถ้ามีหลักร้อยแม่นๆนี่จับมาใส่นี่เข่าสามตัวเลยเนี่ย
มันก็เฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
อืม อ่านะครับผม
<laughs> มันละก็เลยเป็นจังไดล่ะ
หกกับหนึ่งตัวใดเด่นก็กันนะพ่อหกกับหนึ่งเนี่ย
เขาเพิ่นเว้าพื้นคันมันนั่น เอาตามสูตรที่เฮาเฮ็ดมาน่ะก็มันเด่นก็เด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
แต่ว่ามันเลขตัวนี้มันคือฝืดๆบ่ใครเข้ามาแล้วเด้โดนแล้วเด้นี่
อืม อืม
ซ้อมหนึ่งมานี่ตั้งแต่
อืม
ท้ายมันมาหาเดียวล่ะ
หาหนึ่ง
หาหนึ่งตัว
หาหนึ่ง
มันก็ติดมาแตะคุณกันแล้ว
ครับ
มันมาเอาหามันมาแต่ว่าก็คือว่ามัน
แต่ว่าให้เน้นหนึ่ง
มันอยู่ในจุดมันเด่นน่ะนะเอาเจ้าหมองจุดมัน
ครับ ครับ
เอาหมองมันก็ยืน
อ่า
คือมันยืนอยู่นี่มันจะมายืนอยู่หมองมาเกต ก็เลยเอาตัวนี้มามันว่าเขาซ่อมว่ามันมายืนอยู่นี่กันฟังไปตัวนี้หน้าเขาก็สูตรมันมาเบิ่งที่ดอก
ครับ
ไปตามนั่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับผมพอเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่ง1กับ6 เน้นที่1นะครับหลักหนึ่งนี่ก็คือ
อืม อืม
12 13 14หลัก6นี่คือ
อืม
68
ละ 68 69 เขาจับไปจังนั้น
69 60 ให้เน้นที่หนึ่งถ้าหลักหนึ่งนี่ตัววงตัวเน้นตัวใดล่ะพ่อ เน้นคักๆเนี่ย
มันจะเป็น
งวด
มันใจมันเป็นมักสีบาดนี้มัก14เป็นซั่นน่ะนะ
ครับมักหนึ่งสี่
อืม
ถ้าหลักหกได้มักตัวใดล่ะพ่อ
ห่วย มันไปเป็นจังไดล่ะบาดนี้ มันเป็นร่องๆแรงๆอยู่มันจะเป็นคันมันมากจะเป็น69ไปจังซั่นน่ะนะอืม
หกเก้าติ เอานะครับเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชมจังเบิ่งน้ำกันนะครับผม
นั่นล่ะ คันมันสิแม่นว่าเฮาก็เดาซ้ำเดาละเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเดาละ
ครับผม ครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับพ่อยาวๆพี่น้อง นะครับ 16 เมษายน 2568 นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง ถ้าเข้ามาเข้าจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมถ้าบ่มักกระเบิงซื้อๆได้อท่านผู้ชมเด้อ
เบิ่งไปแนมเบิ่ง
นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งครับผม
แนมเบิ่ง
เด่นที่ 1 รอง6นะครับเป็นชุดบนล่างนะครับ หลักหนึ่งพอวันว่า1 2 1 3 1 4นะครับเน้นที่หลักหนึ่ง ถ้าบ่มักชุดที่พอเพิ่นจับให้หาตัวมาติดหนึ่งนะครับ
ที่เอา
พอเพิ่นมัก1 4นะครับตัวที่เน้นคักๆคือ1 4หลัก6 6 8 6 9 6 0ถ้าหลัก6มัก6 9นะครับอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับผม มาตัวกลับบ่าวเฒ่าก็เขียนไว้ให้น้ำยูว่ากลับตัวด้วยนะครับเป็นชุดบนล่าง นะครับ78มา87งวดที่ผ่านมาพรว่า7กับ2นี่เด่นซ้ำกัน นะครับ78 87มาบน เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางตามสูตรตามคำนวณ
ตามสูตรคำนวณเฮานั่นล่ะ
ผัน
ถือว่า มันก็เป็นสูตรที่เฮาเฮ็ดมาแต่โดนแล้วมันก็หาออกหาเข้า
ครับ
ของธรรมดา
งวดบ่เข่าก็มีพี่น้องแต่ว่าทางงวดเข่านี่ก็จะเข่าเล็งๆเนี่ย
โอ้ยมี เขามันก็เข้าติดกันมากับเขานั่นล่ะ
เพราะของพ่อกันลุดมาอยู่สองงวดพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นพ่อก็เดินดีนะครับ
หลุด มันก็พอไปได้พอไปได้อยู่
งวดเข่าเฮาก็ว่าเข่าพี่น้องงวดบ่เข่าเฮาก็ว่าบ่เข่าแต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งเดินดี บ่าวเฒ่าก็มาหาพ่อเพิ่นสู่งวดนั่นละ ถ้างวดเขาสิ ก็บ่แน่ใกล้ๆมือก็จะมาย้ำให้อีกย่าน FC ลืม
<laughs>
หาได้สามตัว
นั่นล่ะตัวบ่เก่งอีหลีเฮา
นะครับ หลักร้อยพ่อบ่เก่งพ่อมาหลักร้อยบ่เก่ง
หลักร้อยบ่เก่งเพราะว่าเฮาบ่มีสูตรหลักร้อย
หลักร้อยบ่มีพอบ่มีสูตรหลักร้อยพอเลยบ่ได้จับสามตัวให้
มีหลักสูตรหลักร้อย แต่ว่าเป็นจังไดก็ ทำนี่ก็เอาเถอะหามันโชคมันหมานก็ได้
ให้เข้าสองตัวกับพ่อนะพ่อเนาะ
พอเอาละทำนี่
เอามื้อนี้
เฮาบ่เก่งเด้
มื้อนี้บ่ได้สานติบข้าวติพ่อ
สานแล้วหัวกระสานหัวกระอันนี้
อันนี้ติบใหม่บ่หรือว่ามันติบเก่าที่มาที่แล้วบ่
บ่ใหม่
ใช่พ่อ โอ้ เฮ็ดสำนี้คือต่ออ้อดีแท้นี่
เพราะว่าอันซุ่มเขาสั่ง
ไอ้ของเก่าเนี่ยไปส่งหมดแล้วบ่
บ่ เอาไว้
เอาไว้ยังหลายอยู่บ่พ่อ
เอาไว้ เอาไว้ส่งออกแน่เขามาเอา
เขามาเอาไปนั่นแน่
เออ เขามาเอา
ผู้ใดอยากได้มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโพนสูง ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี
เห็นไว้
บ้านโพนสูงมาหาพ่อใหญ่ยาวนี่แหละ ผู้ใดมาสงกรานต์ก็ได้แวะมา มาเล่นนำพ่อเพิ่น มาซื้อติบข้าว เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ส่ง เอฟซีทางว่าอยากได้ มาซื้อเอาอยู่บ้านโพนสูง
เออ หาได้มาแวะมา
เนาะ สงกรานต์ หาผ่านมาแวะเข้ามาพี่น้อง ถามหาเพิ่นเข้ามาบ้านโพนสูง ถามหาเพิ่นฮู้อยู่ดอก บ้านพ่อใหญ่ยาว บ้านพ่อยาว เขาเจ้าฮู้จักนั่นล่ะ
ฮู้จักหมด
ฮู้จักละ แวะเข้ามา คันอยากมาซื้อ งามพี่น้อง พ่อเพิ่นเฮ็ดเอง ผู้เฒ่าเก่า มันแน่นดีพี่น้อง มันแน่น มันบ่กรอบ มันแน่นดี มันเหนียว มันงาม
มันคนเฮามันมักบ่คือกัน ผู้หนึ่งมักต่ำ ผู้หนึ่งมักสูง
เพราะว่าเอฟซีเพิ่นมัก เพิ่นอยากได้อยู่ที่พ่อ เพิ่นว่า โอ้ อยากได้เด้ อยากได้ ผู้ใด ถ้าได้มาบ้านเฮาช่วงสงกรานต์พี่น้อง แวะมาทางไอ้อำเภอไชยวานนะครับ บ้านโพนสูง ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน อุดรธานีพี่น้อง
เที่ยว
มาบ้านโพนสูงถามหารถพ่อใหญ่ยาวนี่
เขาเจ้าก็มาเอาเรื่อยๆ ละ
นะครับ มาซื้อไปพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียว มีหลายรุ่น รุ่นส่ำนี้จักบาทก็พอเนี่ย
ซุมนี้ 100
อันนี้ท่านได้ใส่ขาพี่น้อง รุ่น 100 เดียว
สมมุติว่าแล้ว 100
ท่านได้ใส่ขา ยังท่านได้ใส่สาย ยังท่านได้นี่ ท่านได้แล้ว อันนี้ท่านได้แล้ว
มาท่านได้ประกอบ
ชุดประกอบแล้วก็หลายอยู่ เอานะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่ยาวพี่น้อง
เอาให้โชคให้หมานเด้อ ขอบคุณค่ะ เอฟซีทุกคน
ครับ ขอบคุณ
โชคให้หมาน
เอฟซีทุกท่านให้โชคให้หมานอีกนะพ่อเนาะ สวัสดีครับ